โอ้นี่ ขอแจ้งเจ้าภาพอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะ ผ้าไตรนะครับ มีทั้งหมด มี40ไตรอยู่ในขณะนี้นะครับ มีอยู่40ไตร ปัจจุบันก็เดินทางมา ครึ่งทางแล้วนะครับเดินมาได้ครึ่งหนึ่งแล้ว หนึ่งนะครับผู้ที่เป็น มาจองเป็นเจ้าภาพ คนไหนไปล่องบนลำ หนึ่งชุดนะครับ199 บาทนะครับใน มูลค่านะครับ สอง ไม่ยิ้มบริพัตร หนึ่งชุด200 บาทนะครับ สาม แม่สมเสียงบุญลำ หนึ่งชุด200 บาทนะครับ คือตัวเลขบวกกันเป็นสี่นอบาท เดี๋ยวเด้อ ทำความเข้าใจกัน
ไกลโพด มันไกล
แม่นพอเมืองจิตจักนะครับขออภัยเด้อพอเมืองจิตจักนี่สองชุด400 บาท นะครับ แม่ หอมหวนจิตจัก หนึ่งชุด200 บาท
ฟ้าคอยกับมักเล่นเนาะ คอยเล่นเด้อคนละ 2-3 พัน
แม่ ซี่ใหญ่ อาทิตย์ตั้ง หนึ่งชุดนะครับ200 บาท แม่น้องข้างสุริยนา หนึ่งชุด200 บาท พอสุดใจ จำปาจันหนึ่งชุด200 บาท แม่สุภาพร ผู้รีวิตกระแพง200 บาท พอจอมมานี่แสงลี่ หนึ่งชุด200 บาท
อันนี้ไลฟ์สดอันนี้
คุณปอทองรักขึ้นรุ่งโคตร
ไลฟ์สด
หนึ่งชุด200 บาท คุณแม่ แม่น้อง แสงลี่สองชุด400 บาท คุณแม่ ละไม่ พิมพ์ไส้ หนึ่งชุด200 บาท คุณแพรท่านมาจิตจัก หนึ่งชุดบาท คุณแม่ อาลีปัญญาวงศ์ หนึ่งชุด200 บาท แม่ไงเป็นแสงลี่ หนึ่งชุด200คุณ นิติวิทย์ แก้วดวงศรี หนึ่งชุด200 บาท นายสลีจิตจักร ผัวกับเมียคนละกล่องบ่เนี่ยหรือจังไดเนาะเอาอ่านนี่แหละเนาะ อันเดียวดิ
มืดมืดมาทางนี้ท่าน
เพราะว่าเห็นสองซื้อเมียพ่อซื้อผัวอยู่คนละวัดเนี่ย
ด้านหน้า
เอา นี่ลงทะเบียน ลงอยู่เอาแจ้งกรรมการไปเด้อ เอามาแล้วก็เริ่ม ชาลีกินจัก200 บาทนะครับหนึ่งชุด แม่เพี้ยน คุณแม่เพี้ยนแบบพระพุทธแม่ปี นะครับแม่เพี้ยนพงสุขัน หนึ่งชุด200 บาท ปริญญากร เพียรักษา200 บาทหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็ นอสออามอน นะครับ ให้โซห้า หนึ่งชุด200 บาท ตามมาอีก นะครับ คุณแม่เส้นเทียบกันที่200 บาท พอ ผู้ใหญ่ชาติวรรณขาว200 บาท แม่เบื้องละออง ยัง การ กันโหนะครับ กัญจนะกันโหนะครับ มาจากพวกพุทธาการโกนหวยไม้นะครับ200 บาท นะครับ อันนี้ อ่านว่าจะไหนจารย์ทุ่มผู้เขียนอ่านไหนเนี่ย มันจารย์ทุ่มเขียนจารย์ทุ่มอ่านนี่มันจากอ่านนั้นมันตัวหนังสือเป็น บอกตัวต่อไปอีกเนี่ย นะครับเป็นน้ำผู้ขาเนี่ยแหละยศปสอง ผู้เขียนเนี่ยคักเพื่อ หอดใส่ก็บาทเนี่ยหอด แม่แสนจันทร์คำผู้แสน หนึ่งกองนะครับหนึ่งชุด200 บาท อันนี้พ่อ เฮียงบุญเสริญ นะครับหนึ่งชุด200 บาทนะครับ ถ้าหากว่าผิดไปก็ขออภัยเด้อผู้ขาได้มาจองหรือว่ามีซื้อ นะครับอาจจะเป็นไปได้ก็ขอหามาแจกยกมือใส่ไฟก่อน เพื่อจะให้ ได้รับทราบนะครับทุกผู้ทุกคน 1,500 บ่ไปหยัง ช่วงนี้พระเดชพระคุณกำลังแผ่เมตตาบิณฑบาต ครับต้น มาอีกแล้วนะครับ บัท่านหลาท่านสวยต้นบักใหญ่พร้อมครอบครัว พอเมืองนี่ ผู้ขาอ่านว่างานเห็นซื้อเป็นเจ้าภาพทาง ผ่านไปพ่อมาที่นี่เป็นต้น กระ มา ทั้งครอบครัวนี่ ยางแห้งเลยนะครับ 1,050 บาทนะครับ พอเมืองนิจัด1,050 บาทเด้อเอาให้โยโย่ยิงยิงคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สมความมุ่งมั่นปรารถนา อ่านเลยดิ อ่านแล้ว นี่ดิ อ่านแล้วอ่านแล้วเอาข้อเรียนบุญเสริมนี่200 บาท ไล่ขึ้นไปทั้งที่บาทเลย แม่ แสงจันทร์คำปูแสน200 บาทเห็นไหม เห็น พ่อทำมาจิตตักเห็นอยู่ เป็นเจ้าภาพ มาอีกแล้วเด้อบาท เป็น กาลพึก ของ คุณพ่อทองมาสิตักพร้อมครอบครัว2,100 บาทเพื่อนนะครับ2,001นะครับ ครอบครัวของ พ่อแม่ที่ตักนะครับ เป็นพ่อลูกพ่อเต่า พ่อเพิ่นแต่คุณรุ่นศาสตร์เพิ่น ได้ยกเป็น ปัจจัยเป็นกาลพึก มารวมในกฐินปีนี้วันที่29เดือนตุลาคม 19 30นะครับ แล้วก็อยู่ไหนล่ะ ดอกข้างไหน ถ้าไม่ตั้งใจเด้อ จองผ่าไปแล้วรอ จนกว่า ได้แค่ให้มันหลับ ตามให้ดีแบบ แล้วพี่น้อง ก็ผ่านไปได้ก็ได้แล้วของ แหล่งความจำเป็นของคณะกรรมการเลย ถ้าหากว่า ท่านให้ พี่น้องคนที่เป็นคนเรื่องของต้อง รับและทุกปัจจัยอนุโมทนาท่าน เด้อ สู่ผู้ทุกคนแหละ คือ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่เป็นผู้เจ้าตาทิพย์ เพื่อให้มาเป็นว่าแห้ง ว่าเพิ่นมา